ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ ข่าวช่วงบ่ายกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เป็นไปได้หรือเนี่ยดิโก้ หลุยส์ ซานโตกำลังสำคัญยกระดับทีมชาติไทยในยุคของอิชิอินะโดยทางด้านของดิโก้ หลุยส์ ซานโตกลายเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการจะยกระดับผู้เล่นชาวไทยโดยกระทั่งตอนนี้กลายเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยในยุคของมาซาอิชิครั้งนี้ไปแล้วโดยเฉพาะ 3S คือสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดและก็สุพนัทเหมือนตาปัจจุบันกลายเป็นผู้เล่นแกนหลักในแนวรุกอย่างทัพช้างศึกอิชิอิอย่างเต็มตัวซึ่งเดียก็ตอบคำถามว่ารู้สึกอย่างไรที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาดาวรุ่งของบุรีรัมย์โดยเขาได้บอกว่าเพราะผมเคยผ่านการเป็นนักเตะดาวรุ่งมาก่อนผมต้องการจะให้พวกเขามาเป็นตัวหลักในครั้งนี้ให้จงได้ไทยมีนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์มากมายแต่พวกเขาก็ต้องทำงานหนักเพื่อจะพัฒนาตนเองไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมแต่ว่ารวมไปถึงเรื่องนอกสนามด้วยเช่นเรื่องอาหารก็สำคัญบางครั้งเราเล่นได้ดีบางครั้งเราเล่นได้แย่ไม่ว่าจะเล่นแบบไหนคุณต้องมีวิธีการคิดที่แข็งแกร่งก่อนผมเคยพยายามจะพูดคุยกับเด็กเหล่านี้ในเรื่องของความคิดแล้วในครั้งนี้ซึ่งสภาพจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากสมมติเพื่อนคุณเสียบอลก่อนหน้านี้ไปแล้ว2ครั้งแต่คุณต้องกล้ามั่นใจให้บอลกับเขาอีกครั้งเพราะมันคือความเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมนอกจากนี้เตโก้ยังถ่อมตัวอีกด้วยนะว่านักเตะเช่นเจ้าแบงค์เช็คพีหรือดาวรุ่งคนอื่นๆปัจจุบันนั้นก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในครั้งนี้กันหมดแล้วตัวเขาไม่ได้มีส่วนช่วยในการพัฒนาเป็นเพราะพวกเขามีพรสวรรค์และความสามารถอยู่ที่ดีอยู่แล้วนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เตโก้หรือซันโตก็ถ่อมตัวนะฮะสนใจที่จะเป็นโค้ชในยุคของมาซาอิชิในครั้งนี้ด้วยกันไหมครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนะครับสื่อเวียดนามหวั่นหนักหลังรู้มาดามแป้งถูกเลือกนั่งเก้าอี้ประมุขลูกหนังไทยคนใหม่นะจ๊ะโดยสื่อเวียดนามหวั่นกันหนักเลยนะฮะเมื่อการรายงานข่าวด้านทีมชาติไทยกำลังทิ้งห่างเวียดนามเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกครั้งหลังการมาของทางมาดามแป้งสู่การเป็นผู้นำคนใหม่ซึ่งการรายงานจากด้านสื่อเวียดนามระบุเลยว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำชนะคะแนนสูงสุดเป็นหน้าประวัติศาสตร์ด้วยจำนวน 68 จากทั้งหมด 73 เสียงอัตราการชนะอยู่ที่ 93% ขึ้นอยู่กับการดำรงตำแหน่งประธานสมาพันธ์ฟุตบอลในทวีปบอลไทยคนใหม่นะฮะขึ้นหน้าประวัติศาสตร์ผู้นำหญิงไทยคนแรกฟุตบอลไทยคนแรกของทวีปเอเชียซึ่งการมาของมาดามแป้งสร้างความหวั่นเกรงให้กับวงการฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างมากทางสื่อเวียดนามระบุต่อไปนะว่ามาดามแป้งเองนั้นสร้างความฮือฮาครั้งใหญ่มาแล้วเมื่อรับตำแหน่งหัวหน้าทีมชาติไทยตั้งแต่ปี 2564 ตลอดระยะเวลากว่า 2 ปีในตำแหน่งนี้ซึ่งมาดามแป้งก็ได้ช่วยปลุกจิตวิญญาณผู้เล่นช้างศึกให้ทีมที่แข่งขันได้สำเร็จคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 และก็ 2022 เหนือทีมชาติเวียดนามในยุคของปักคังซอมาแล้วโดยสื่อเวียดนามระบุต่อไปนะว่าด้วยศักยภาพการเงินและความรักในฟุตบอลมาดามแป้งได้นำฟุตบอลไทยสู่ความสำเร็จมากมายหลังจากนี้ไปก็กำลังจะกลายเป็นงานยากสำหรับเวียดนามที่จะไปต่อกรกับทางด้านของทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาดามแป้งขอบคุณทุกคะแนนโหวตพร้อมเปิดใจหลังนั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลไทย โดยมาดามแป้งเผยเตรียมจะแก้ไขปัญหาหลักๆหลังได้รับเลือกตั้งให้นั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลไทยในครั้งนี้ซึ่งงานนี้นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คนใหม่เปิดใจหลังได้รับคะแนนเสียงไปมากถึง68แต้มจากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด73เสียงกลายเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยผู้หญิงคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์โดยมาดามแป้งได้เปิดเผยว่าดีใจและก็เป็นความตั้งใจที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ซึ่งเมื่อคืนตื่นเต้นมากนอนไม่หลับเลยพอทราบผลวันนี้ก็ดีใจต้องขอบคุณทั้ง68เสียงที่เลือกให้แป้งเป็นนายกสมาคมรู้สึกภาคภูมิใจถือเป็นเกียรติยศกับทางว่าถ้ากกต.รับรองก็จะได้เป็นนายกสมาคมทันทีคนที่18นะแป้งอยู่ในเส้นทางฟุตบอลมาแล้วกว่า 16 ปี มีความตั้งใจจริง กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬามหาชน เป็นความหวังของคนทั้งชาติ อุปสรรคและก็ปัญหาที่ต้องเจอมากพอสมควร วิกฤตการณ์ศรัทธาเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่หากทีมชาติไทยไม่ชนะ โดยเอเชียนคัพ 2023 ที่ผ่านมา เราเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย อันดับดึงขึ้นมาประมาณที่ 101 ของโลก เป็นที่ 1 อาเซียนเรียบร้อยแล้วโดยอุปสรรคและก็ปัญหาที่ต้องเจอก็มีมากพอสมควร ก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทั้งสโมสรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยลีก1ถึง3รวมถึงฟุตซอลฟุตบอลหญิงและฟุตบอลชายหาดหลักๆเลยก็คือเรื่องของเงินเป็นผลมาจากเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซึ่งตอนนี้ถึงวิกฤตแล้วก็คงเป็นภาระของแป้งในครั้งนี้ฐานะที่เป็นนายกสมาคมคงต้องเตรียมแผนงานที่จะมารองรับในครั้งนี้โดยเฉพาะไทยลีก3นั้นมีความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนส่งต่อไปยังไทยลีก2และก็ไทยลีก1และทีมชาติไทยเช่นเดียวกับการพัฒนายุทธลีกรากฐานที่สำคัญที่สุดเชื่อว่าทุกประเทศให้ความสำคัญเป็นสิ่งที่ต้องรีบทำในครั้งนี้ ที่สำคัญก็คือได้พูดคุยกับทางด้านของสภากรรมการทุกคนถึงความโปร่งใส รายรับรายจ่ายงบดุลทุกคนจะได้ทราบเท่ากันทุกคนเชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องการความโปร่งใสยุติธรรมเราตกลงกันแล้วตั้งแต่ทาบทามเข้ามาเป็นสภากรรมการแล้วสิ่งสำคัญก็คือเรื่องหนึ่งนะฮะคือการเข้าถึงอารมณ์และความตั้งใจจริงของแฟนบอลแป้งพูดเสมอตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยเรื่องความตั้งใจของแฟนฟุตบอลว่าไม่ว่าเป็นนักกีฬาฟุตบอลโค้ชหรือนายกสมาคม ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่มือที่ประคับประคองฟุตบอลไทยก็คือผู้เล่นคนที่ 12 นั่นคือแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศแป้งซึมซับได้ดีถึงความรู้สึกที่แฟนบอลมีศรัทธาต่อทีมชาติไทยดังนั้นแป้งจึงเป็นคนที่น้อมรับคำติชมและนำมันมาปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอและจะมีการเปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นของแฟนบอลรวมถึงสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่านวันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ที่ได้รับความไว้วางใจดีใจมากๆเลยใน100วันแรกจริงๆแล้วตอนนี้ไทยลีก3และทุกลีกมีปัญหาเรื่องการเงินมากก็ต้องเข้ามารับ งบประมาณจากสมาคมชุดเก่าที่จะส่งให้ชุดใหม่ทีมสภากรรมการทุกท่านก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลเรื่องการเงินด้านคุณประวินพิรมภักดีก็อาสาเข้ามาดูแลในด้านนี้ส่วนเรื่องสปอนเซอร์หลังจากนี้ไปก็ต้องมีการพูดคุยกันทีมชาติและฟุตบอลลีกมีความสำคัญเท่ากันลีกแข็งแกร่งทีมชาติแข็งแกร่งแป้งทราบว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการจัดตารางแข่งในลีกและก็ทีมชาติเรื่องการจัดตารางนั้นจะมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนให้มีเวลาลงซ้อมมีเวลาได้ตัวผู้เล่นที่ดีทั้งจากสโมสรในประเทศและก็ต่างประเทศแป้งภูมิใจมากจากการเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงพาบอลหญิงไปบอลโลก2สมัยแต่ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าฟุตบอลชายก่อนที่แป้งจะได้รับโอกาสให้มาทำงานในกีฬาที่ผู้ชายเล่นและให้ความสนใจเยอะมากมันเป็นงานที่ท้าทายมากมาดามแป้งคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้นะผมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะฮะถือว่าเป็นคนที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงวิเคราะห์บอลไทยลีกฤดูกาล 2023 นัดที่ 16 เมืองทองปะทะกับทางแบงคอกในค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้จะมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีม และก็สภาพความพร้อมกันอีกครับ โดยกันนี้ไปเริ่มที่ฝั่งเมืองทองกันก่อนกันนะฮะว่าจะมีวันที่ 6 เดือน 12 2023 ลำปางแพ้เมืองทองเป็นต่อ 4 12 เดือน 12 2023 สุโขทัยแพ้เมืองทองต่อ 2 16 เดือน 12 2023 เมืองทองเสมอราชบุรี 1-1 20 เดือน 12 2023 สุโขทัยเสมอเมืองทอง 2-2 และ 23 เดือน 12 2023 ชลบุรีชนะเมืองทองไป 2-1 โดยงานนี้สภาพความพร้อมทางฝั่งเมืองทองเนี่ยทำผลงานในเกมล่าสุดบุกไปแพ้ชลบุรี FC 1-2 ส่วนในเกมลีกแข่ง 15 เกมชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เหมือนทั้งหมด 18 แต้มรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนน ความพร้อมในเกมนี้มิวร็อกโจสิกกุนซือเมืองทองนะฮะต้อนรับแข้งใหม่อย่างทางสถาพรแดงสีแข้งไทยหนึ่งเดียวรวมถึงโคทาโรโอโมอิและก็ทางอีแจซอง 2 แข้งเอเชียผนึกกำลังหลักกับแข้งหน้าเก่าอย่างอาทิเช่นทิสตองโด ชองโครกบิรง พิชราอุทรา ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร บินเรียนพรอป แล้วก็เจริญศักดิ์วงกร ส่วนสภาพความพร้อมและก็ผลงานทางด้านหลังสุดของทางด้านของแบงคอกนะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 17 เดือน 12 2023 ตราดแพ้แบงคอก 1-2 20 เดือน 12 2023 แบงคอกชนะสมุทรปราการซิตี้ไป 4-0 24 เดือน 12 2023 แบงคอกเสมอเทโร 1-1 28 เดือน 12 2023 ชลบุรีเสมอแบงคอกไป 0-0 6 เดือน 1 2024 แบงคอกแพ้บุรีรัมย์นะฮะไป 0-1 ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทูรูแบงคอกเนี่ยสภาพความพร้อมผลงานเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ไป 0-1 ส่วนในเกมลีกแข่ง 15 นัดนะฮะชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 มีทั้งหมด 34 แต้มรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนความพร้อมในเกมนี้ทัศวรรณศรีปานกุศือทัพทรูแบงคอกเสริมเพิ่มเพียงแค่ 2 รายแต่เป็นแข้งไทยระดับท็อปทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนและก็วีรเทพป้อมพันธ์มีโอกาสที่จะลงเจอทีมเก่าทันทีส่วนแข้งหลักรายอื่นๆอยู่กันครบครันนำชับมาโดยทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรปกเกล้าอนันต์ บาเซลจาราดีมัชมูดอิชรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกและก็วินเบรนโมตาและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับ